ทุกข์เพิ่นบ่ว่าดี มีจั่งว่าพี่น้อง ลุงป้าจั่งว่าหลาน อันนี้คือเรื่องจริงเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมา ขอให้ไปซอยหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งค่ะพี่น้อง สาธุ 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 วันที่ สิบเจ็ด มกราเนาะค่ะ ก็จะเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ ก็ขอให้แนวทางที่ให้ไปแตกสามตัวตรงบนล่างสำหรับพี่น้องสายบุญที่ร่วมทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ ผู้ใดศรัทธาข่อย ข่อยบ่ถิ่มบ่ปาไว้ทางหลังเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ศรัทธาบ่เชื่อก็บ่ว่ากัน เพราะว่ามันเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้อง งดให้หวยออนไลน์แบบสักระยะหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง งดให้หวยออนไลน์สักระยะหนึ่งเนาะค่ะ งดแบบบ่มีกำหนดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าข่อยเฮ็ดช่องมาสิพาทำบุญสร้างบารมีอย่างเดียว แต่ตัวเลขโชคลาภข่อยก็ให้ได้ แต่บ่ได้ให้ดูคืออาจารย์คนอื่นเด้อพี่น้อง ข่อยเป็นคนปกติที่มักทำบุญสร้างบารมี บ่แม่นอาจารย์ให้หวย ตัวเลขโชคลาภที่ให้ไปที่มันถืก เพราะว่าเป็นบุญบารมีที่เฮาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันมาเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากวันที่ สิบเจ็ด เนาะค่ะ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด จะเดินสายทำบุญสร้างบารมีตามปกติ แต่จะเน้นไปเรื่องนั่งสมาธิแผ่เมตตากรรมฐาน เป็นหยังคือเน้นเรื่องนั่งสมาธิแผ่เมตตากรรมฐานที่พี่น้อง มันเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเปลี่ยนอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหลังจากที่เฮาได้โชคลาภจากปู่พญานาคราช แม่ย่าพญานาคราช องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่นางไม้ แม่นางตะเคียน เฮาได้โชคลาภจากดวงจิตดวงวิญญาณเนาะค่ะ ในเมื่อเฮาได้จากเขาแล้ว จากท่านแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องนั่งสมาธิแผ่เมตตา สร้างบุญสร้างบารมีให้เพิ่นนำเนาะค่ะ บ่แม่นจะเอาฝ่ายเดียวเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์หรือว่าโลกทิพย์โลกวิญญาณ ภพภูมิใดก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นให้โชคลาภเฮา เฮาจะต้องตอบแทนเพิ่นด้วยการทำบุญสร้างบารมีให้เพิ่น แล้วก็เจริญภาวนาแผ่เมตตาให้เพิ่นเด้อพี่น้อง อันนี้มันก็เสริมดวง สร้างบุญสร้างบารมี สร้างบุญบารมีเพื่อหยัง เพื่อที่จะเฮ็ดให้ชีวิตเฮาพลิกผันไปในทิศทางที่ดี เพื่อที่จะเป็นเกราะป้องกันกายสังขารเนาะค่ะ ให้สิ่งที่บ่ดิบบ่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตเฮา บ่ว่าจะเป็นผีหรือหยังก็ตามแต่